ครับผม
ครับผม
ตัดพ้อเรื่อง การจัดลำดับหนัง
นะก็จริงๆก็ไม่มีอะไรใหม่ไปกว่า 3-4 วันนี้พี่ก็ให้สัมภาษณ์ไปอย่างที่เห็นนะครับว่ามันก็คือความรู้สึกน้อยใจของคนทำงานแค่นั้นเองคือมันเป็นแบบ พี่แค่รู้สึกว่า คนเราเสียใจมันก็ต้องมีสิทธิ์ร้องไห้วะมีสิทธิ์บ่นอะไรบางอย่างนะฮะแล้วก็ไม่ได้จะบอกว่ามาเรียกร้องความสนใจหรือว่าทำมาเป็นดราม่าเพราะว่า งานของเรามันเสร็จไปแล้วมันต่อให้มันขายได้ขายไม่ได้มันก็ไม่ได้เป็นส่วนได้ส่วนเสียนึกออกไหมแต่ขายได้เนี่ยหนังแบบนี้มันก็เราทำมันมาหนักเราก็อยากให้มันมีพื้นที่ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรแต่ว่าก็จริงๆแล้วอะฮะการ ตลอด3 วันมาเนี้ยเราก็คุยไปหมด กับทุกสื่อนะฮะแล้วก็อยากให้สื่อไปคุยกับวันนี้นอกจาก มาตอบอะอยากมาฟังมากกว่าเพราะอยากให้ไปคุยกับคนที่เขารับผิดชอบเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าคุยกับพี่มันปลายทาง เนาะในฐานะคนทำมันก็ได้เท่านี้แหละมันก็กลาย กลัวที่จะแบบเดี๋ยวจะเข้าใจกัน ไปผิดว่าแบบไปใหญ่ไปโตไปปั่นให้มันเป็นดราม่าว่าเฮ้ยเรา เป็นดราม่าระหว่างหนังกับหนังหรือเปล่าหรือว่าพี่กับโรงมีปัญหากันเหรอไม่ใช่มันก็คือจริงๆมันก็แค่
หนังกับหนัง
ใครอยู่ตรงนี้ก็ทำก็อาจจะบ่นแบบนี้แหละแต่คราวนี้พอมันตีความผิดไปเรื่อยๆมันก็ไม่ work
ในความเข้าใจหลายๆคนเขาไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วกระบวนการเอาหนังเข้าไปอยู่ในโรงภาพยนตร์เนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรยังไงกันบ้างอะครับอธิบายคร่าวๆให้เราฟังหน่อย
โอ้โหไม่ทราบเลย
ว่า
ไม่ทราบเลยจริงๆพอในแง่ของผู้กำกับอ่ะอันนี้ผมถึงบอกว่านักข่าวอ่ะพี่ๆนักข่าวอ่ะช่วยไปคุยกับทางโรง
เออเออ
ไปคุยกับคนที่เขาทราบจริงๆเพราะว่าอันนี้พี่ตอบไม่ได้เพราะว่าพี่ไม่ได้ ผู้กำกับไม่ได้มีสัดส่วนในเรื่อง
เรื่องหนัง
การเอาไปฉายในโรงกี่วันกี่วันอะไรยังไงเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยครับครับ
แล้วทีนี้พอหนังมันเป็นปัญหาแบบนี้ ในความรู้สึกของเราจะนอกจากเรารู้สึกน้อยใจอะไรอย่างนี้แล้วมันต้องยังไงอีกไหมพี่เราอยากให้เขายังไงบ้าง
คือมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วอะมันเป็นเรื่องเหมือนว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เกินตัวเราแล้วสิ่งที่เราทำคือความรู้สึกของเรา ก็ทำไปแล้วคือเราแค่ หลังจากนี้มันก็คงให้ผู้ใหญ่ได้คุยกันหารือกัน ทางโรงหนังกับทางสตูดิโอทางสหมงคล ได้คุยกันอะไรเงี้ยว่าแบบมันจะหาทางออกยังไงที่มันจะไม่ได้เกิดกับกรณีแบบนี้ขึ้นอีกอะไรเงี้ยนะ
ในฐานะผู้กำกับ
ที่พี่โขมโพสต์ไปหรือมีการพูดข่าวออกไปก็ยังไม่มีการเพิ่มเติมว่าจะมีการเพิ่ม
ไม่มีฮะไม่มีลงก็เหมือนเดิมแหละก็เหมือนกับภาพวันนั้นแหละฮะแต่ว่าเราก็อยู่ในจุดว่าเอาแล้วแต่ละกันทำ มันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละเราก็ทำเต็มที่แล้วเรารู้สึกว่า หนังมันก็ทำงานของมันเต็มที่แล้ววันนี้มันก็50 ล้านเท่าที่โรงที่มันมีผมว่า ขุนพันธ์3ก็สู้แล้วล่ะก็ได้สู้แล้วมันก็เราก็ทำงานแล้วมันก็ในฐานะคนทำงานคนหนึ่งเราก็ไม่อายอะ นึกออกป่ะส่วนคนดูเสร็จแล้วจะชอบไม่ชอบอันนี้มันรสนิยมส่วนตัวอยู่แล้ว
ก็คือผู้ใหญ่ยังไม่มี feedback อะไรกลับมา
ยังไม่มีฮะยังไม่มี
พี่ผมคิดว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดรอบมันมากกว่านี้หนังน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ได้ง่ายได้ไวกว่านี้
เชื่อว่าอย่างนั้นเชื่อว่าก็คือมันก็เป็นปกติอะถ้ามันมีรอบฉายเยอะขึ้นมันก็มีโอกาสมากขึ้นนึกออกไหมที่จะได้โชว์อะไรอย่างเงี้ย มันจริงๆมันเป็นความรู้สึกเหมือนแค่แบบ ไงเดียเหมือนหนังเหมือนลูกสาวผมเงี้ยแล้วไปคุยกับโรงเรียนโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวจะมีโชว์ แล้วก็ซ้อมมาเราก็ซ้อมกันมาปีหนึ่งลูกสาวผมก็เห็นลูกสาวผมตื่นเต้นพอขึ้นโชว์จริงๆให้โชว์2 นาที อย่างเงี้ยมันก็เป็นแค่ความรู้สึกเหมือนพ่อคนหนึ่งที่มันรักลูกแล้วมันก็นั่งบ่นแต่ผมไม่รู้จะบ่นใครบ่นผอ.เหรอบ่นโรงเรียนเหรอหรือบ่น ค่าไฟค่าน้ำเหรอผมไม่รู้อันนี้พูดไม่ได้จริงๆไม่รู้
ในกลุ่มเพื่อนๆผู้กำกับด้วยกันได้คุยกันถึง topic นี้ไหมครับ
ก็คุยกันผ่านสมาคมครับเดี๋ยวผมว่าที่สมาพันธ์เขายื่นสมาคมเขายื่นหนังสือไปอ่ะเดี๋ยวเขาคือเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบ เกิดขึ้นกับใครมันก็ ไม่ดีอะฮะมันผมว่านะมันหมายถึงว่ามันก็ไม่น่าจะมีใคร happy ถ้าเกิดขึ้นครับผมว่ามันก็เลยมีการคุยกันแบบ ส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจว่าแบบสู้ๆแล้วบอกเฮ้ยกูไม่เป็นไร
มันบั่นทอนความรู้สึกของเรามากขนาดไหนครับพี่ว่าถ้าเกิดเราทำหนังขึ้นมาสักเรื่องนึงแล้วบอกโอ้โหถ้าเกิดมีการเข้าฉายแล้วโดนแบบพอเป็นหนังไทยแล้วโดนตัดรอบหรือว่ามีการแข่งขันกันระหว่างรอบกับรอบอะไรอย่างเงี้ย
มันเสียใจแต่มันไม่บั่นทอนผมมาทำหนังมา20 กว่าเรื่องแล้วไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมัน เอาจริงๆเราก็ไม่ใช่ใหม่อะเนาะเรา ก็ยังทำต่อไปอย่าง Promise เนี่ยวันนี้ที่มาเนี่ยมันก็คืองานของบริษัทก้องเกียรติโปรดักชั่นซึ่งก็ยังผลิตงานอีกเยอะอีกอะไรต่อไป คือหน้าที่คนทำเราก็ทำให้ดีที่สุดแหละครับทำให้ดีที่สุดทำให้เพื่อให้คนดูรักเราที่สุดคราวนี้ส่วนธุรกิจก็เป็นเรื่องของธุรกิจให้เขาคุยกัน
อันนี้เรียกว่าเป็นเคสแรกคะได้มีการพูดคุยกันบ้างไหมคะกับเรื่องนี้
ก็คุยกันฮะจริงๆเราก็คุยกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วล่ะก็แบบ ส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจกันก็พร้อมจะลุยกันอะไรเงี้ยพร้อมจะแบบส่วนใหญ่ก็แบบเอ้ยยังคิดถึงบรรยากาศเพราะหนังเรื่องนี้มัน memory ความรู้สึกดีๆของคนทำงานเนาะเพราะว่ามันเหนื่อยกันมาอะไรเงี้ยแล้วพอทุกคนเจอสถานการณ์อย่างนี้ก็ รู้ผมก็รู้แหละว่าข้างในเขารู้สึกอะไรแต่ว่า ก็ไม่มีท้อนะไม่มีใครแบบ พอแล้วเลิกแล้วไอ้รุ่นพวกนี้มันไม่น่าห่วงหรอกน่าห่วงรุ่นเด็กๆที่แบบจบฟิล์มจบอะไรมาใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันถ้ามันจะเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ ถึงบอกไงว่าบางที รัฐบาลหรืออะไรเขาอยากให้เขามาให้มาคุยกันนะให้ผู้ใหญ่เขาคุยกันอยากให้นักข่าวไปสัมภาษณ์เขา จริงไปสัมภาษณ์เขาแล้วก็อยากให้ เขาก็ลองคุยกันว่ามันจะเป็นยังไง
อันนี้มันถือเป็นเคสแรกของเราไหมคะเลยทำให้เรารู้สึกแบบ fail กว่าที่อื่น
ก็คือจริงๆอ่ะถ้ามัน2 อาทิตย์แล้วมันออกจากโรงอ่ะมันก็ว่าไปไงแล้วก็ว่าพี่ทำหนังมา ก็20กว่าเรื่องเนี่ยไม่เคยถูกดึงออกเลยอาทิตย์แรกนะ
อืมครับ
อันนี้มันแบบกลางอาทิตย์ด้วยมันไม่ใช่ดึงออกพูดถึงมันลดลงไปแบบตกใจอ่ะก็อย่างที่เราเห็นตามข่าวแหละฮะ
ลดรอบ สถานการณ์แบบนี้เคยเจอมาก่อนไหมครับหรือเคยสังเกตมาก่อนไหมครับ
ไม่ฮะ ไม่เคย่
เพิ งเห็นจากขุนพันธ์เนี่ยแหละ
มีเคยได้เห็นแบบหนังบางเรื่องโดนแต่อันเนี้ยมันก็เกิดการ เอาไปคุยว่ามันก็ไปเปรียบเทียบกันอะไรเงี้ยแต่เราว่ามันต่างกรรมต่างวาระหนังขุนพันธ์มันมีทีท่าว่ากระแสดีไงแต่ทำไมมันถูกลดนึกออกว่ามันก็ ลองคำนวณค่าเงินว่าแบบ โซซะว่าตั๋วใบละ150ถูกไหมแล้วลงครึ่งหนึ่งเจ้าของครึ่งหนึ่ง แล้วคนดูขนาดนี้ มันก็ยังได้ตังค์นะแล้วทำไมมันถึงลดอันนี้ในแง่ธุรกิจจึงบอกต้องไปคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่มันถึงลด
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งลดราคาลงมาอะไรแบบนี้
เขาใคร อีกเรื่องหนึ่งลดราคามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละนึกออกมันสิทธิ์ของเขาคราวนี้มันมาชนกันปั๊บ เศรษฐกิจอย่างนี้คนก็ต้องเลือก ของถูกซึ่งมันก็ไม่ผิดคนดูไม่ผิด นึกออกไหมคนดูไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าแค่พื้นที่เรามันถูกลดลงไปก็น่าเสียดาย
แต่ว่าพี่โขมเองก็คาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพราะว่าก่อนหนังจะฉายก็ลุยโปรโมทกันเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่คาดไม่ถึงเลยครับ แบบอย่าง เนี่ยต้องไปหาว่าต้นตอมันมาจากไหนกันแน่บางที่แบบโปรโมทว่าจะฉาย บางภาคเนี้ยโปรโมทแล้วว่าจะฉายแล้วอยู่ดีก็ไม่ฉาย อะไรอย่างเงี้ยมันก็อันเนี้ยเลยแบบ วันนั้นรู้ข่าวก็เลยค่อนข้างช็อกแล้วก็เสียใจแหละเสียใจแล้วพอเสียใจเราก็ ระบายอะไรพื้นที่เราก็แค่นั้นเองไม่ได้จริงๆไม่ได้จะแบบ ไม่ได้มีปัญหากับหนัง เหมือนแบบ feedback มันก็เข้ามาถล่มประมาณว่าเหมือนว่าเรามาเรียกร้องความสนใจอะไรเงี้ยก็พยายามจะ อธิบายไปนะว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เรียกร้องความสนใจไม่ใช่มาขายหนังไม่ได้มา PR แค่น้อยใจ ไม่ต้องสนใจก็ได้ไม่เป็นไร
มันเป็นการแบบจับไปเชื่อมโยงว่าเป็นการแบบเหมือนแบบไปดึงกระแสมาให้เราอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันกลายเป็นว่าเหมือนว่าพี่มาออกมา PR ตัวหนัง คือมันคนละเรื่องกันเลยฮะมันคนละความรู้สึกกันเลยอ่ะคือไม่คุ้มเลยให้ PR เขาทำงานพี่ไม่ต้องออกมานั่งทำนี้มันไม่เห็นคุ้มเลยมันไม่ใช่วิธี PR ที่ฉลาดสำหรับพี่อ่ะ
แค่เจตนาก็อย่างที่บอกก็คือแค่แบบบน
ใช่แค่นั้นแค่นั้นมันรู้สึกก็ต้องพูดเรารักมันอ่ะ
บน
เรารักมันเราก็แค่รู้สึก
อีกเรื่องหนึ่งครับผมในมุมของผู้กำกับภาพยนตร์นะครับพอทำหนังออกมาเสร็จแล้ว มีการถูก จำกัดถูกตัดเรตติ้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
กระบวนการแบบนี้ว่ายังไงบ้าง
ก็ต้องอยู่ที่ความเหมาะสมว่าคือไอ้เรตติ้งเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันเกินกว่าเหตุไหมตอนอันนี้ก็เขาก็ยื่นเรื่องไปว่า มันอยู่ในจุดที่เกินกว่าเหตุไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้หนังมันพิสูจน์แล้วกันแต่ว่าเชื่อเถอะว่าสถานการณ์หนังไทยตอนนี้มันแย่แล้วล่ะมันหวังไอ้สมมุติว่าเราหวังจะไปพึ่ง ผู้ใหญ่ เอกชนก็มีแบบหนึ่งผู้ใหญ่ที่เป็นรัฐบาลก็เป็นอีกแบบที่เราเห็นนะจริงๆเราเชื่อว่า มองง่ายๆไม่ต้องลึกซึ้งอะไรเราก็ประเมินได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คนทำหนังก็เหนื่อยเหนื่อยแหละ
ยกตัวอย่างอย่างหุ่นพยนต์เนี่ยครับที่เขาโดนจัดเรทมาจนทำให้เขาต้องเลื่อนออกไปเลื่อนแบบไม่มีกำหนดเลยแบบเนี้ยครับ
ฮะ
ในมุมของเราเห็นตัวอย่างหนังแล้วรู้สึกว่าหนังมันเป็นแบบนั้นไหมครับ
คือทุกคนที่ไปดูหนังเขาก็คือพูดกันหมดว่ามันไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่อันเนี้ยมันต้องแบบ เหมือนกันก็ต้องให้ผู้ใหญ่ก็ต้องไปคุยกับผู้ใหญ่ว่าแบบทำไมเขาถึง คิดอย่างนั้นทำไมคณะกรรมการถึงคิดอย่างนั้นทำไมถึงคิดว่า มันเป็นอย่างนั้นต้องไปเอาคำตอบ จากนั้น
ในมุมของเราครับเท่าที่เห็นยังไงบ้าง แบบความรุนแรงเกี่ยวกับ พระเนนชกต่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พูดดีกว่าอันนี้มันไม่ใช่ประเด็นของพี่แค่นี้ก็ดราม่าพอแล้วนะ
มันตัดเวลาตัดเรทแล้วมันมีผลกับตัวหนัง
เอาแค่นี้มา มันก็มีอยู่แล้วล่ะก็มีอยู่แล้วถ้าโดน20บวกก็โดยที่ประ target เป็นวัยรุ่นเงี้ยวัยรุ่นก็เข้าดูไม่ได้หรือว่าดูก็ต้องตรวจบัตรมันก็ ต้องน่าจะมีเอฟเฟกต์ ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเพิ่งไปจากอินเสิร์ตภาพก่อนครับ อ้าว